สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ เอฟ ซี Mirage นะครับ ปี ยี่สิบสอง นะครับ วันนี้อาการ ตัวสัญลักษณ์ตัวนี้เตือนขึ้นมานะครับ เมื่อวานฝนตกหนักนะครับ น้ำมันมันมันสูง เกินเกินครึ่งล้อมานะครับ ก็ลุยน้ำนานอยู่นะครับ เช้ามาก็ขึ้นเลยนะครับ สตาร์ทเครื่องมาก็ค้างเลยตัว engine ตัวนี้รูปเครื่องนะครับ เดี๋ยวเรามาแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับ อันนี้ผมมีตัว โอ บี ดี Smart Gate นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองสแกนดูว่าโค้ดมันขึ้นตัวอะไรนะครับ แต่ถ้าไม่มีนะครับ ก็อาจจะใช้วิธีการถอดขั้วแบตนะครับ ปล่อยไว้สัก ห้า นาที สิบ นาทีนะครับ แล้วก็ใส่ไว้คืน ถ้าหายก็โอเคนะครับ แต่ถ้าไม่หายก็อาจจะต้องนำรถเข้าศูนย์นะครับ เพื่อไปตรวจเช็ค เพราะว่ามันจะมีตัวเซ็นเซอร์นะครับ หลายๆตัวที่มันโดนน้ำปั๊บ มันเกิดความชื้น มันก็กลายว่ามันระบบการทำงานของตัวเครื่องยนต์มันมันไม่เสถียรไม่ได้เสถียรนะครับ เดี๋ยวเรามาลองล้างดูจากตัว โอ บี ดี นะครับ ก็ทำการกดนะครับ ตัวนี้ อันนี้ กดค้างไว้นะครับ แล้วมันจะมีตัวสแกน ตัวแก้ปัญหาข้อผิดพลาดนะครับ เนี่ยสแกนข้อผิดพลาดได้เลย เนี่ยตัวนี้มันขึ้นโค้ดมา พี ศูนย์หนึ่งสามแปด นะครับ เพื่อนๆลองไปหาดูก็ได้ มันจะเป็นตัวเซ็นเซอร์อะไรสักอย่างนะครับ High Volt นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเราลองแก้ปัญหาดูนะครับ ก็ทำการล้างข้อผิดพลาดนะครับ ตัวนี้ อ่า ก็ขึ้นคำว่า no ตัวนี้นะครับ มันเคลียร์เรียบร้อยนะครับ ก็ย้อนกลับได้เลย มาสังเกตที่หน้าจอนะครับ ตัว Engine เราหายไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับ ก็มีตัว บี ดี Smart Gate ไว้ที่รถก็ได้นะครับ ตัวละไม่กี่ร้อยนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมา สาม สี่ ห้าร้อย นะครับ ก็ลองไปดูนะครับ มีมีมีหลายราคานะครับ แอปแดงแอปอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ หรือว่าจะสนใจตัวนี้ผมผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ก็ได้นะครับ แก้ไขปัญหาเบื้องต้นได้เยอะพอสมควรนะครับ อันนี้ก็บอก อี ซี ที ค่าความร้อนของหม้อน้ำนะครับ โวลต์นะครับ มีรอบต่างๆนะครับ อ่ะโอเคนะครับสำหรับคนที่ใช้มิราจนะครับ หรือว่าคันอื่นๆก็ก็สามารถเอาไปไปติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับ ช่วยเราดูรายละเอียดต่างๆ ได้แก้ปัญหาเบื้องต้นได้นะครับสำหรับเคสที่เราไปลุยน้ำมาหรือว่าไปโดนอะไรมาก็แล้วแต่นะครับ พอพอช่วยแก้ปัญหาเบื้องต้นได้นะครับ โอเคนะครับ ผิดถูกประการใดก็ต้องขออภัยนะครับสำหรับนี้ขอบคุณครับ